โรงเรียนบ้านนาดอกไม้ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามความพร้อม การเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านนาดอกไม้ตั้งอยู่ที่ 189 หมู่ที่ 8 บ้านนาดอกไม้ ตำบลสามัคคีพัฒนา อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร โรงเรียนบ้านนาดอกไม้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2482 ซึ่งเปิดสอนในระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาตอนต้น ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาดอกไม้คือ นายบัญชาคิดโสดา บุคลากรโรงเรียนบ้านนาดอกไม้ ข้าราชการครู 15 ท่าน พนักงานราชการ 1 ท่าน บุคลากรทางการศึกษา 4 ท่าน รวมทั้งหมด 20 ท่าน ข้อมูลนักเรียน ชั้นอนุบาลจำนวน 31 คน ชั้นประถมศึกษาจำนวน 98 คน ชั้นมัธยมศึกษา 29 คน รวมทั้งหมด 158 คน ตอนที่ 1 ความพร้อมด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 1.1 บริเวณโรงเรียนมีความสะอาดร่มรื่น มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนมีความสุขในการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านนาดอกไม้ จึงได้เตรียมสถานที่ต่างๆ ให้มีความพร้อม เพื่อให้เด็กได้เข้ามาเรียนอย่างมีความสุขทุกๆวัน 1.2 บริเวณอาคารเรียน ห้องเรียนทุกห้องสะอาด ปลอดภัย มีโต๊ะเก้าอี้ วัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นครบถ้วนตามความเหมาะสม โรงเรียนบ้านนาดอกไม้ได้จัดเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการจัดการเรียนรู้ให้กับเด็กทุกคน เพื่อพัฒนาเด็กให้มีความพร้อม และสามารถเรียนได้อย่างมีความสุข 1.3 ห้องปฏิบัติการต่างๆ ภายในโรงเรียนมีความพร้อม และสามารถใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้ 1.4 ห้องน้ำห้องส้วมสะอาดและพร้อมใช้งาน มีความเพียงพอต่อเด็กทุกๆคน 1.5 มีการดำเนินการโครงการอาหารกลางวันและอาหารเสริมนม ซึ่งในแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นการรับนมหรือรับประทานอาหารกลางวัน คุณครูจะพาเด็กเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบ และรับประทานอาหารพร้อมๆกัน โดยการกล่าวขอบคุณข้าวทุกครั้งก่อนรับประทานอาหาร 1.6 มีการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย และหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน 1.7 มีการวางแผนการจัดชั้นเรียนตารางเรียน ตั้งแต่ระดับปฐมวัยไปจนถึงระดับมัธยมศึกษา 1.8 มีการดำเนินการเกี่ยวกับการจัดทำข้อตกลงในการปฏิบัติงาน ตอนที่ 2 การดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีงบประมาณ 2566 2.1 มีแนวทางการเร่งแก้ปัญหาและฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss Recovery รวมทั้งลดความเครียดและสุขภาพจิตของผู้เรียน 2.2 มีการเสริมสร้างระบบและกลไกในการดูแลความปลอดภัยนักเรียน More Safety Platform 2.3 ส่งเสริมการเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาของเด็กปฐมวัยและผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2.4 มีการเตรียมความพร้อมในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่เน้นสมรรถนะการจัดกระบวนการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง และศีลธรรม 2.5 ส่งเสริมการเรียนรู้ Active Learning และการวัดประเมินผลเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ Assessment for Learning
3 4 5 นะคะ 6 7 8 9 10ทีนี้บ่าแตะบ่าหนึ่งแล้วก็แตะหัวหนึ่งนะคะ 1 2 3 1 2 3 4
2.6 การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ทุกระดับ